อุ้ยเลยบอกว่ายังไง
ร้อน
เออร้อนจริงๆแค่ร้อนเล่นๆนะ
เนี่ย
ค่ะ
ลูกชิ้น
ค่ะ
กับก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ย่าซื้อมาเหรอ
นะ
ซื้อมาจากไหนก๋วยเตี๋ยว
ใช่มั้ง อีก็ค่อยเนียงนั่นแหละ
อ๋อบ้านสแก
เออ
ของยายนิด
เออ
<laughs> บารากาเขาไม่ขายแล้วบอก อ๋อ
ขายจุดๆตรงนี้
หนึ่งที่เขาขาย
นี่อากาศเย็นเทินวันนี้นี่ขายไป
นี่มัน โอ้โหโชว์ <laughs> ฮะทำไมกระดุมหลุด
แล้ว
ทำไม
มารับมึงงานโรงเรียนมึงงานเลย
อ๋อ ไปรับข้างหน้าเลย ตรงนั้นมันแดดไม่มีร่มตรงนี้แหละมันร่มเนาะ